นะครับจำนวน1รางวัลนะครับ คุณหนุ่ยเราให้เกียรติมาเป็นประธานในการจับนะครับผม
เอายัง
โยนนะครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งทั่วกันทีเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับเป็นปั๊มของไทยร่วมออยนะครับอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับหัวลำโพงครับผู้โชคดีนะครับคุณปริญญาเลิศ เมธาวีนะครับผมนะครับอยู่เขตประเวศตรงนี้เองนะครับ
หนึ่งสอง
รางวัลที่2นะครับเป็นติดตั้งก๊าซระบบLPG นะครับ 27,000 บาทนะครับผม นะครับ ปั๊มนี้นะครับเป็นปั๊ม
ไม่ได้
บุญสมบัตินะครับอยู่แถวสุพรรณนะครับผมคุณกรชนกนะครับเกียรติสกุลนะครับผมรางวัลที่2นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นทองคำ1สลึงนะครับ4เส้น3รางวัลนะครับผมไม่ทอง กี่รางวัล ทอง3รางวัลนะครับผมโทษที3รางวัลนะครับ เดี๋ยวผมประกาศพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก1สลึง3เส้นนะครับผม นะครับเดี๋ยวรอสักครู่รอก่อนนะครับ ได้ชื่อขึ้นมาแล้วนะครับคนได้ทองรับปีใหม่นะครับผม จากปั๊มแรกนะครับปั๊ม นิวปานทิพย์นะครับผม
โอ้ อยู่ไกลอยู่ไกล
คุณชลันพรนะครับวันนี้อ่านไม่ชัดนะชื่อคุณชลันพรก่อนละกันนะครับรางวัลแรกก็ทองคำนะครับ1สลึงนะครับแล้วก็ปั๊มต่อไปเป็นปั๊มวังวิจิตร นะครับวังวิจิตร นะครับคุณ ยศธลิตนะครับวิวัฒน์สุขสันต์นะครับผมแล้วปั๊มต่อไปเป็น สยามพัฒนานะครับคุณสิทธิพรเรืองมีสิทธิ์นะครับทองมีสิทธิ์นะครับผม นะครับ3รางวัลผ่านไปแล้วนะครับต้องทองคำรางวัลต่อไปเป็นโทรศัพท์มือถือตรงๆ
ห้ารางวัล
5 รางวัลครับผม
โอ้
เดี๋ยวผมประกาศทีเดียวเลยนะครับ
เยี่ยม
อืม
รางวัล3รางวัลแล้วนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ระวังหลอดไฟร่วงนะ นะครับอีกรางวัลนะครับรางวัลสุดท้ายมือถือนะครับอีกอันหนึ่ง
อืมอืม
นะครับปั๊มซีปั๊มนะครับปั๊ม CLP นะครับผม คุณบุญยศักดิ์เอื้อโชคทรัพย์พาณิชย์นะครับผม
ตรงนู้นตรงนู้น
นะครับปั๊มต่อไปเป็น CLP เหมือนกันนะครับ
อุ้ย
คุณเนตรจันทร์วรจักรนะครับจากนนทบุรี นะครับแล้วก็ ปั๊ม CLP อีกแล้วนะครับ คุณอัธนนท์โพนชัยภูมินะครับจากนนทบุรีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ใจ
SC Group 2นะครับผมคุณโสพล นาคท่าจันทร์นะครับผม นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเป็นปั๊มปานีปิโตรเลียมนะครับอยู่สมุทรสาครนะครับ คุณพันธิพา พัดวงพัดตวงพัดบวรนะครับผม นะครับต่อไปเป็นคูปองนะครับเติมแก๊ส300 บาท กี่รางวัล20 รางวัลครับผมคูปองเติมแก๊สฟรี300 บาท20 รางวัลนะครับ
สอง สาม ห้า
5
หก
6
กลัวป้าหล่น
โอเค
90 3
เดี๋ยว
4กับ4เป็น19มีใบ
สี่
8 เอา
สี่
18
สองใบ
สอง
โอเคครบแล้วค่ะ
โอเค
นะครับ คูปองเติมแก๊สนะครับ300 บาทฟรีนะครับ20 รางวัลนะครับ ปั๊มแรก นิวปานทิพย์นะครับ
ที่ชลบุรี
ชลบุรีนะครับผมคุณพรมมา หนองธนานะครับ แล้วก็ปั๊มต่อไปนะครับเป็นปั๊มวังวิจิตรนะครับผม คุณบรรจง สารมานนะครับผม แล้วก็ปั๊มต่อไปนะครับ นิวปานทิพย์นะครับNA ด้วยนะครับ NATT นะครับผมโทษทีนะครับคุณณัฐพงษ์แหยมพงษ์นะครับผม ปั๊มต่อไป NP Gas นะครับคุณมาโนดนะครับ น่าจะเป็น SC นะครับปั๊ม SC 1นะครับ คุณองค์อาจมหามาศนะครับผม แล้วก็ปั๊มต่อไปนะครับเป็น CLP นะครับคุณสุรินทร์สุขช่วยนะครับ แล้วก็นิวปานทิพย์นะครับผม
อยู่3 วัน
เป็นอิสลามนะครับโมฮายกาเฮมนะครับอาเซมนะครับผม นะครับนิวปานทิพย์ นะครับแล้วก็อันนี้สยาม พัฒนานะครับคุณสิริวัลบุญญากาศนะครับผม สยามพัฒนานะครับ คุณกัญชลาอุทนูนะครับผม อันนี้ไทยร่วมออยนะครับคุณประสิทธิ์ถิ่นทัพไทยนะครับผม ปั๊มต่อไปนะครับธนบุรีเซ็นเตอร์นะครับ คุณบุญยมาศ ธรรมดานะครับผม
ธรรมดาเหรอ
ปั๊มต่อไปเป็นปานีปิโตรเลียมนะครับผม
โอ้โห
คุณกันตศักดิ์ทองอำไพนะครับ ปั๊มต่อไปนะครับ CLP นะครับคุณเสาวลักษณ์นะครับ รับภาสกุลนะครับผม ปั๊มต่อไปนะครับไทยร่วมออยนะครับคุณสาครพร้อมทรัพย์นะครับ ปั๊มต่อไปนะครับ สัตหีบนะครับชลบุรีนะครับคุณนุกูล โพธินะครับผม ต่อไปนะครับปั๊ม CLP นะครับคุณทิติพงศ์ครับผม แล้วนิวปานทิพย์นะครับคุณพิชิตท่องแถวนะครับผม ก็ CLP นะครับ คุณพิสูจน์ พนมโสภานะครับ นิวปานทิพย์นะครับผมคุณวุฒิศักดิ์วงบุตรนะครับผมวงบุตรตาแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นปั๊มนิวปานทิพย์เช่นกันนะครับคุณเจียนันท์บุญชายนะครับผมครับก็ทั้งหมดก็เป็นการจับรางวัลทั้งหมดนะครับที่ได้ในรอบนี้นะครับผม
เชิญถ่ายรูปนะคะ
ครับผมแล้วก็ขอบ
อ่ะมา